สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเลยกับ PJIB GAMER นะครับกับวันนี้นะครับเกม The Battle Cats เนี่ย เราจะมาใช้สิทธิ์ของเราในการผ่านด่านเลยนะ มันก็คือ Champion Sale โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงซื้อนะ Champion Sale หนึ่งแพลตินัมมาแล้วจ้า ไอ้ยะ หนึ่ง platinum ticket กับ เอ็กซ์ พี สองล้านนี่มันมาถึงแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ฉันจะเก่งขึ้นแบบที่พวกแกไม่คิดคาดคิดมาก่อน เอาละ ตอนนี้ฉันจะเข้าไปที่ Rare Cat เนี่ย ปับ มาเลยหมุนมาให้ฉันในที่สุด ฉันจะได้ตัวอะไร นี่มัน Uber Super Rare ตัวอะไรวะเนี่ย เรือธง Uesugi kenshin โอ้โห Change to เอ็กซ์ พี ไหม Use now ตัวอะไรวะเนี่ยไหนดูสิ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ พี่จิ๊บจะเล่าถึงตัวนี้นะครับ ตัวละครนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนิดนึงนะฮะ Uesugi kenshin นะครับ เกิดเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งห้าสามศูนย์ ถึง สิบเก้า เมษายน หนึ่งห้าเจ็ดแปด นะครับ อายุไม่ได้ยืนยาวมากเท่าไหร่นะ สี่สิบแปด ปีนะครับ เป็นไดเมียวนะครับ ไดเมียวหมายถึงอะไรครับ ไดเมียวหมายถึงนะครับ เป็นตำแหน่งของเจ้าเมืองที่มีความสำคัญรองลงมาจากโชกุน และไดเมียวหลายตระกูลก็ได้เป็นโชกุนในเวลาต่อมานะครับ นี่ พวกตระกูลที่มีฐานะเป็นไดเมียวเรียกว่าโคตรตระกูลนะครับ นี่ตระกูลคือแบบว่ายิ่งใหญ่นะครับ ไดเมียวที่เกิดในชื่อนากาโอะ คาเกโทระนะครับ ของตระกูลนาโอโกะนะครับ หลังจาก และหลังจากรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมในตระกูลอุเซกินะครับ ก็ได้ปกครองจังหวัดอิชิโกะนะครับ ในเซนโกกุสมัยญี่ปุ่นที่สามนะครับ เขาเป็นหนึ่งในไดเมียวที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสมัยเซนโกกุนะครับ รู้จักกันในมังเอ้ยในนามของมังกรแห่งเอจิโกะนะครับ ในขณะนั้น ในขณะที่ส่วนใหญ่นะครับ ความทรงจำที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของความสามารถในการออกรบของเขานะครับ ความอัจฉริยะในการทหาร เคนชินยังได้รับ การยกย่องว่าเป็นผู้บริหารที่เก่งที่สุดในการส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมการค้าท้องถิ่นนะครับ และนี่ก็คือเคนชินนะครับ เขาเป็นบิดาแห่ง ความ เทพเจ้านะครับ แห่งการต่อสู้นะครับ เขาเอ่อผู้ติดตามของเขาและคนอื่นเรียกเขาเป็นอวตารของ บิชามอนเตนนะครับ และเรียกเคนชินว่าเทพเจ้าแห่งสงครามนะครับผม โอเคครับน้องๆครับ เทพเจ้าแห่งสงครามนะครับ แต่พอมาดูใน Battle Cat นะครับ มันก็มีส่วนนะ เทพเจ้าแห่งสงครามอุเซสเอ่อ Uesugi kenshin เนี่ยครับเป็นอู Uber Rare Cat นะครับ แต่อู อุเซเอ่อ Uesugi kenshin เนี่ยเอ่อเทพเจ้าแห่งสงครามหรือนานามของเขานี่จะเกี่ยวกับมังกรนะครับ ก็เออมีมังกรอยู่แหละรถมังกรฮะ ไปเอา Uesugi kenshin กลายเป็นผู้หญิงเฉยเลยนะครับเป็นแบบว่าปีศาจอะไรสักอย่างนะครับเออพี่จิ๊บก็สุ่มไม่ได้สุ่มดิเออได้ได้ได้มานะครับ ก็ สุ่มเออก็สุ่มนั่นแหละนะครับ แล้วมันก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ ร่างแรกของน้องก็คือ Uesugi kenshin ธรรมดานะครับ ร่างที่สองนะครับ War God Kenshin นะครับ ซึ่งพี่จิ๊บอยู่ในร่างนี้อยู่นะ ก็ยังไม่ได้เอ่อปลดร่าง True Form ของน้องนะครับ จะกลายเป็น Immortal Kenshin นะครับพวกนี้ยังโหดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแค่สองร่างนี้ก่อนนะครับ ความแข็งแกร่งของน้องนะครับ ก็คือ Strong against Black Enemy ก็คือ เก่งกับธาตุธาตุมืดเนี่ยฮะแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ chance to knock back เอ่อ knock back black enemy นะครับ ก็คือ เอ่อ knock back ก็คือโจมตีแล้วถอยหลังนะครับ บึกบึกนะครับ บึกบึกกว่าเออนะครับ ก็โจมตีแล้วเด้งกลับหลังนะครับ chance หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือติดทุกครั้งนะครับ อืมนะครับ ข้อดีของน้องก็คือมีเลือดสูงนะครับ แล้วก็ high ดี พี เอส การโจมตี ต่อ การโจมตีต่อครั้งนะครับ รุนแรงมากนะครับเออนะครับ จุดอ่อนนะครับ medical range นะครับ ค่อนข้างจะเป็นเอ่อตัวที่โจมตีระยะกลางนะไม่ได้ไกลมากนะครับ high cost แพงนะครับ แล้วก็ medical movement speed ยังไม่ได้ คือก็อยู่กลางๆครับ ไม่ได้เร็วมาก ไม่ได้โจมตีกลางๆ แต่ว่าโจมตีแรงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแพงนะ อ่าอุสกิเนี่ย ก็สามารถใช้ร่วมกับ combo กับเอ่อตัวได้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะไอตัวที่ต้องการเราจะ knock back พวก เอ่อพวก ธาตุธาตุมืดนะครับ แล้วก็เป็นแค่ combo กับเจ้ามอไซค์นี่นะ นะครับมอไซค์นะครับ biker cat นะครับนี่ร่างยังไม่ true form เนี่ย อ่าเราลองดูนะครับ เอ่อนี่นะ ถ้าเป็นร่าง Uesugi kenshin ตั้งแต่ร่างแรกเลยนะครับ transform into dragon เนี่ยก็กลายเป็น มังกรนะครับ เอ่อเอ็นยาโก engines นะ area attack โจมตีแบบ area attack นะเป็นพื้นที่นะ แล้วก็บวก knockback นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ร่างแรกเลยนะน้องๆนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ร่างแรกเลยนะครับ ร่างที่สองก็เอ่อ ดี ซี เอ่ออะไรวะเนี่ย for fueling fuels นะครับปึ๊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 บ darkness strong ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ ร่างที่ สาม ครับ total consumed by corruption by only emotion remain this area attack strong vs ร้อยเปอร์เซ็นต์ knockback against นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ร่างแรกเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่าครับ โอเค stat ของน้องเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จิ๊บไปดูในในการต่อสู้เลยดีกว่าครับว่า ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับน้องๆครับอาอู Uesugi kenshin นะครับ ก็ transform into dragon นะ ก็แปลงร่างมาเป็นมังกรนะครับ มีคำสาปนะ of Nayako Engine นะไอไอเครื่องยนต์นี่นะครับ Nayako อะไรนะครับนะครับ การโจมตีของน้องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ Black ตุ้มยิงอย่างนี้ครับ นี่นะครับ against ธาตุ Black นะ นี่นะครับ ชกรุนแรงนะครับ knock back ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็น area attack นะ Indicate fully with Nayako นี่ก็คือร่างของมังกรก็เปลี่ยนไปนะครับ เอ่อ นี่นะครับ area attack เหมือนกันนะ area attack strong นะครับ นี่นะครับ area attack อันนี้ก็ area attack นะครับ ตองร้อยเปอร์เซ็นต์ knock back knock back เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งร่างที่หนึ่งและร่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นร่างที่ knock back เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนจะ evo ก็ใช้ เอ็กซ์ พี กับ Cat Foot นะครับ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ต้องการธาตุ Black ขนาดนั้น เพราะว่าธาตุ Black จริงๆมีเยอะมากเลย ก็เลยอ่าไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าน้องจะโหดขนาดไหนนะ โอเคครับด่านนี้พอจะมีเป็นเอ่อธาตุ Black อยู่บ้างนะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลองให้ดูนะครับว่าธาตุ Black จะจัดการมันได้หรือเปล่ายังไงนะครับ เออเดี๋ยว โอเค ลุยกันดูฮะ น้อง Uesugi นะครับ เคนชินนะ มาแล้ววะที่มาสองตัวนี้ มาแล้วครับ นี่ฮะ Uesugi kenshin ของเรานะ นี่นะครับ เอาเลยครับ ตัวของ Uesugi kenshin นะครับ พลังเลือดของน้องนะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะ จากเลเวลที่หนึ่งนะครับ พลัง Attack อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ Rank Attack นะครับ ระยะการโจมตี สี่ร้อยห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่พอสมควรอยู่นะ ก็ไกลพอสมควรครับ นี่การโจมตีนะครับ น้องๆที่ไม่ใช่ เอ่อ เอ่อ น้องหมาที่ไม่ใช่ธาตุ Black ก็ knock back นะครับ เพราะว่ามันไม่เก่งนะ เออ เนี่ยถ้าเป็นตัวเก่งๆเนี่ย แต่ว่า เอ่อ การโจมตีนะครับ attack frequency นะ attack frequency ก็คือความถี่ในการโจมตีนะครับ ก็คือประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับ ก็จะตก หนึ่ง หนึ่ง วิก็จะตกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ประมาณ สี่ห้า วิยิงหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ น้องปาบนี่นะครับ น้องยังเล็งแล้วก็ยิงนะ ถึงจะยิงหนึ่งครั้งนะครับ movement speed สิบ สิบสาม ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆ ไม่ได้เร็ว ไม่ได้ช้าอะไรมากนะครับ แล้วก็มี knockback สาม ครั้งนะ แล้วก็ความถี่ของ เอ่อ animation นะครับ ไม่ใช่ดิ attack animation ครับ attack animation animation ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วินะครับ ประมาณนั้นนะ หนึ่ง วิ สอง วิ ประมาณนี้นะครับ ไม่นานนะ ป๊อปป๊อปอะไรเงี้ยนะครับ Recharge time เนี่ย เวลาที่จะเกิดน้องใหม่นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วินาที ก็ถือว่าไม่ได้มากได้มายอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัพเลเวลน้องถึงเลเวลสามสิบนะครับ พลังการโจมตีฮะ ก็จะกลายเป็น สาม พัน เอ่อหนึ่งหมื่นหกพันเลยนะครับ ก็คือว่าแรงมากเลยครับผม ดูนะอ่านี่ครับ พอไปเจอศัตรูแบบน้องจะแพ้ทางนี่ครับไอ้พวกที่แบบโจมตีเร็วนะครับ พอประชิดตัวเนี่ยน้องเนี่ยครับเรียบร้อยครับถ้าถ้าโดนประชิดตัวเนี่ย โดนประชิดตัวโดนโจมตีเร็วเนี่ย เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าน้องจะตีค่อนข้างช้านะ ต้องเป็นแถวหลังนะครับ เป็นเป็นตัวที่โจมตีอยู่แถวหลังนะครับ พลังของน้องเป็นการโจมตีแบบ Attack นะครับ Area Attack นะ แล้วก็โจมตีธาตุ Black นะครับ เป็น Damage หนึ่งจุดห้า เท่านะ หนึ่งจุดห้า เท่าก็คือการโจมตี หนึ่ง เท่าครึ่งนั่นเองนะครับผม ส่วน ตัว Damage นะครับ ก็จะได้รับแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ knock back ธาตุมืดนะครับ นี่นะฮะที่ก็เดี๋ยวเอาตัวอื่นออกมาก่อนนะ <laughs> มันต้องมีตัวหน้านะ เพราะว่าน้องจะค่อนข้างตีช้านะครับ แต่ว่าโจมตีแรงแล้วก็ ที่ เอ่อที่ดีที่สุดของน้องก็คือการ knock back ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ร่างแรกเลยนะ ก็จะ knock back ธาตุ black ธาตุดำนะครับ ธาตุมืดนะ ความมืดนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกเลยนะครับผม แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะโจมตีเบาอยู่นะครับในช่วงแรกนะ โอเค แต่ก็เป็นตัวที่ดีครับสำหรับในการเล่นธาตุ black นะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้นะ เราจะเอาชนะด่านที่หนึ่งก่อนนะครับ ปาบปาบปาบเรียบร้อยนะพุทโจรี่ไปนะครับอ่ะ โอเคครับ เราก็โอเคกับร่างแรกนะครับ ในการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองในร่างที่สองนะครับ Uesugi kenshin ในร่างที่สองนะครับผม ตัวนี้นะครับ น้องก็จะ มาลองให้ดูนะครับ อ่ะ มาลองในด่านนี้นะ ด่านอาร์เจนตินานะครับ ลองอีกครั้งนึงนะ ว่า Uesugi kenshin ในร่างสองจะเป็นยังไงนะครับ มาเลยครับ ตอนนี้ ปล่อยแมวกันลงมาก่อนเลยนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยอะไรครับ เอามากันก่อนนะครับ ตอนนี้น้องอยู่ในร่างที่สองแล้วนะ แต่ว่าเอ่อค่า cost ในการซื้อน้องก็ยังเท่าเดิมนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เดี๋ยวเราอัพ อัพนิดนึงนะฮะ โอเค เราจะมาอธิบายนะครับ ตอนนี้นะเลือดน้องจะขึ้นเป็น ห้าหมื่นหกพัน แล้วนะครับ แล้วก็ Attack Power เนี่ยก็จะกลายเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ต่อวินะ แต่จริงๆ ใน ห้า วิที่โดนโจมน้องโจมตีหนึ่งครั้งก็คือ สองหมื่น เหมือนเดิมนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน เออ ไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่ใช่เหมือนเดิมนะ แต่โจมตีแรงนะครับ ดูนะฮะ ระยะยังเป็น สี่ร้อยห้า เหมือนเดิมครับ การโจมตีก็ประมาณ สี่ห้า วิครับ Movement Speed คือ สิบสาม วินาทีนะ แล้วก็ Knockback สาม ครั้งนะครับ นี่ฮะ แต่คราวนี้น้องโจมตีแรงขึ้นนะครับ ป้าบเดียวก็คือ Knockback ทันทีครับ แอนิเมชันทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะ Recharge Time ก็เท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่ง คือ คือน้องโจมตีแรงขึ้นครับ Strong กับ against black enemy นะครับ ก็คือธาตุดำนี่คือ สีดำนะครับสู้ไม่ค่อยได้เลยนะ ก็คือ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็การโจมตีของธาตุ Black เนี่ยจะทำให้น้อง ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ knockback ธาตุ Black นะครับธาตุดำเหมือนเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะน้องๆนะ ก็คือนี่แหละครับ ความสามารถนะครับ ในร่างที่สองก็คือชื่อวากอตเคนชินนะครับร่างนี้ก็ยังเป็นเคนชินเหมือนเดิมนะ แต่ว่าความโหดของน้องก็คือ จะโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูนะฮะ ตูม ดูนะครับ สี่หมื่นโอ้อันนี้น่าจะโดนเอง เหลือสองหมื่นยิงทีละประมาณสองหมื่นกว่านะสองหมื่นนะครับ ประมาณสองหมื่นนะ ตุ้มนะครับ นี่ฮะ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับกับ เอ่อเคนชิเอ่ออุเซกิอุเอสกิอะไรสักอย่างนะครับ เคนชินนะครับ เออนะกับตัวเคนชินนะ ก็เป็นตัวที่ถ้าได้ก็ดีครับ มันเหมาะสำหรับ เอ่อการที่เราจะมาเล่นกับธาตุ Black นะครับ เหมาะมากเลยนะ เพราะว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ knockback นะครับ แต่ว่ายิงค่อนข้างช้านะต้องมีตัว ที่ยืนอยู่ข้างหน้าน้องนะครับ เพราะว่าน้องไม่ได้อึดมากนะ ถ้าเจอตัวตัวที่แบบเข้ามาประชิดตัวเร็วเนี่ย จะเอ่อจะ รับไม่ได้ จะจะโดนก่อนนะครับ จะโดนก่อนแล้วแล้วเลือดมันไม่เยอะนะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆมันเข้าคู่กับเจ้าตัวที่พี่จิ๊บมีนะ เจ้าตัว เอ่อเนี่ยครับ ตัวนี้นะทวินนะครับเจ้าตัวนี้เพราะเจ้าตัวนี้มันก็เป็นธาตุ Black เหมือนกันนะตีไวแล้วโป๊ะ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 จะเป็นข้างหน้านะตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับ นี่ข้างหน้านะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PJIB GAMER ด้วยนะครับ กับเกมอื่นๆ อีกเยอะเลยนะครับ กับ เกมนี้ด้วยนะครับ The Battle Cat นะครับ ก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะ คลิปนี้ต้องขอฝาก ไว้ด้วยแล้วนะกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ